ผมจะมาดูวิธีการใส่เอ็นกระปุกเอ็นตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ว่าจะใส่ยังไง แรกเราคลายตัวนี้ครับอันนี้เป็นแบบเกลียวนะครับเกลียวเราคลายเลย ออกมาแล้วก็ตัวนี้ก็ดึงออกมาเลย ตัวนี้ก็จะอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะครับล็อกไหนก็ได้ ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นเอ็นตัดหญ้าแบบฟันเลื่อยฟันฉลามนะครับ มันน่าจะทนกว่าของที่แถมมา แล้วก็สอดเข้าไปแล้วก็วัดระยะมันเท่ากัน แล้วก็ใส่บูทตัวนี้เข้าไปนะครับ น็อตใส่เหลี่ยมไหนก็ได้นะครับ ใส่ไปเลย สีเท่ากันไหม มันเท่ากันนะครับ สองฝั่งเส้นเท่ากัน แล้วเราก็ทำการหมุนนะครับถ้าเราแบ่งเท่ากันแล้วก็หมุนเข้าเลย หมุนไปตามลูกศรนะครับ หมุนตามลูกศรนี่เลย แต่ระวังบูทนี้จะเด้งหลุดออกมานะครับ เราต้องคอยขัน เข้าไปเรื่อยๆ หมุนไป หมุนแล้วเอ็นก็จะเก็บเข้าไปเรื่อยๆครับ ช่วงหมุนนะระวังนะครับระวังบูทตัวนี้สองฝั่งเนี่ยมันจะผุบเข้าไปข้างใน พอมันเริ่มอ้าออกเยอะแล้วก็หมุนเข้าไปเรื่อยก่อน นี่ครับ พอเราหมุนแล้วก็ เลือกให้มันตรงล็อก แล้วอัดให้แน่นครับ ให้เราปรับระยะให้ได้ก่อนนะครับ ที่เราต้องการจะใช้ตัด แล้วก็ดึง ดึง ให้มันตรงล็อก ล็อกปุ๊บแล้วก็ อัดเลยครับ อัดแน่นเลย แค่นี้ครับใส่เอ็นกระปุกตัวนี้ครับ ใส่ง่ายๆครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยง่ายๆครับ พอเวลาใช้งาน ก็แค่คลายออก คลายออก แล้วก็ดึงเลยครับดึงดึง จะเข้าจะออกแล้วก็ปรับได้เลยครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมว่าทนใช้ได้เลยแหละ